สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องพัดนะคะ วันนี้น้องพัดมาถ่ายคลิปต้นผักหวานให้ดูอีกแล้วนะคะ ต้นผักหวานน้องพัดขายต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ถ้าเอาสองสามต้นก็ ต้นละเจ็ดสิบบาท แต่ค่าจัดส่งต้นละยี่สิบบาทนะคะ ถ้าเอาห้าต้นน้องพัดส่งฟรีนะคะ <coughs> ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่นะคะ น้องพัดแยกให้ดูนะคะ นี่ค่ะ มันกำลังจะถอดยอดแล้วนะคะ มันอยากถอดยอด มันอยากโตมากเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นผักหวานน้องพัดสวยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ถอดยอดตั้งเยอะแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นนะคะ สนใจโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด ห้า เก้า แปด แปด สี่ แปด นะคะ เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ โทรมาได้นะคะ <coughs> นี่นะคะ ต้นผักหวานสวยงามมากนะคะ สมบูรณ์มากนะคะ บางที่ขายต้นละร้อยหรือร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าของน้องพัดนะคะ <coughs> เนี่ยค่ะ ต้นผักหวานหน้านี้เป็นหน้าปลูกผักหวานนะคะ หน้าฝนจะไม่มีต้นผักหวานขายนะคะ หน้าฝนของจะหมดนะคะ ถ้าคุณแม่ เอฟ ซี คนไหนสนใจก็สั่ง สั่งซื้อไปเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหวานน้องพัดนะคะ สวยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็น้องพัดขายยาสีฟันด้วยนะคะ ยาสีฟันหลอดละสองร้อยนะคะ ถ้าหนึ่งหลอดก็เสียค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ ถ้าสองหลอดน้องพัดส่งฟรีนะคะ ยาสีฟันนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ยาสีฟันก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด ห้า เก้า แปด แปด สี่ แปด นะคะ <coughs> นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหวานนะคะ น้องพัดถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ <coughs> นี่นะคะ ต้นผักหวานนะคะ ต้นผักหวานของน้องพัดสมบูรณ์มากนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ <coughs> นี่นะคะ นี่นะคะ ต้นผักหวานนะคะ <coughs> นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ต้นผักหวานน้องพัดนะคะ สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ น่าจะลงปลูกได้แล้วนะคะ สวยด้วยนะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์มากนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ต้นผักหวานนะคะ นี่ค่ะ พันธุ์สีทองนะคะ น้องพัดขายแต่พันธุ์สีทองนะคะ <coughs> พันธุ์เขียวน้องมัน มันไม่ค่อยได้ขายดีนะคะ มันกินไม่อร่อยนะคะ พันธุ์สีทองมันจะหอมนะคะ ออกเยอะด้วยนะคะ นี่นะคะ น้องพัดก็ปลูกพันธุ์นี้แหละค่ะ อยู่บ้านนะคะ ที่น้องพัดทำคลิปให้ดูนะคะ ไปไปย้อนดูคลิปน้องพัดย้อนหลังได้นะคะ นี่นะคะ ไปดูคลิปน้องพัดแล้วก็ดูให้จบด้วยนะคะ นี่นะคะ ต้นผักหวานนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ถ้าช้าหมดนะคะ ต้นผักหวานนะคะ เพราะว่าหน้านี้เขาจะแบบ จะมีจะมีแต่คนสั่งซื้อนะคะ ถ้าหน้าฝนก็ไม่มีต้นจำหน่ายแล้วนะคะ หน้าฝนก็จะหมดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหวานนะคะ เนี่ยค่ะ ถอดยอดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ถอดยอดสวยมากนะคะ มีแต่ต้นถอดยอดนะคะ ต้นผักหวานนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มันพร้อมที่จะลงปลูกแล้วค่ะ หน้านี้หน้าปลูกผักหวานนะคะ น้องพัดก็ปลูกหน้านี้แหละค่ะ ผักหวานน้องพัดถึงจะได้โตโตได้ นี่นะคะ คลิปนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เนี่ย คลิปนี้ <coughs> ผักหวานสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ อยากได้ต้นผักหวานกับยาสีฟันน่ะ กับน้องอยู่กับน้องพัดนะคะ น้องพัดขายยาสีฟันด้วยนะคะ ยาสีฟันก็แก้ปวดฟัน แก้ แก้ได้หลายอย่างนะคะ <coughs> ไฟไหม้น้ำร้อนลวกก็แก้ได้นะคะ ฟันโยกพุพอง ก็ทาได้นะคะ แมลงสัตว์กัดต่อยก็ทาได้นะคะ ยาสีฟันนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหวานนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ <coughs> นี่นะคะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ พันธุ์สีทองนะคะ เนี่ยค่ะ <coughs> นี่นะคะ สวยมากๆนะคะ ผักหวานพันธุ์สีทองนะคะ ปลูกไม่นานค่ะ ถ้าเราใส่ใจมันสักนิดก็ สองปีก็ได้เก็บกินได้ขายได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ
เพื่อลดปัญหาของพื้นที่บูรณาการแก้ไขศรีวิชัยชาวเบอร์หนึ่งศรีวิชัยชาวเบอร์หนึ่ง
นี่นะคะ
เบอร์หนึ่ง เป็นนายกเทศมนตรีตำบลกกตูมศรีวิชัยเบอร์หนึ่งกลุ่มพัฒนากกตูมใหม่ศรีวิชัยเบอร์หนึ่งศรีวิชัยเบอร์หนึ่งอดีตสมาชิกสภาจังหวัดมุกดาหารเขตสามดงหลวงพร้อมอาสาพัฒนาให้เทศบาลตำบลกกตูมเจริญก้าวหน้าเพื่อความผาสุกของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลกกตูมทั้งสิบหกหมู่บ้านศรีวิชัยชาวเดชเป็นพื้นที่ที่ไว้ใจเข้า
นี่นะ นี่นะคะ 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 <coughs> ต้นพันธุ์สวยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้น้องพัดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ